สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมออฟครับ
เก๋ค่ะ
เรามาจากช่อง Gangsta Channel วันนี้อ่านี่จะเป็นคลิปแรกของเราเลยก็ได้ ที่จะลงเป็นการแกล้งเกดดูกับเจ้าสิ่งนี้เก้าอี้ gaming ที่เกดอยากได้นะ อยากได้หนาแต่หายากมากๆ กว่าจะได้มาก็หลายเดือนน่ะที่สำคัญจะให้เจ้าตัวประกอบเองคนเดียวเลย แล้วเราจะมาดูว่าจะประกอบเสร็จปะใช้เวลานานแค่ไหนเก้าอี้ gaming หนึ่งตัวกับผู้หญิงตัวเล็กๆ ประกอบเอาเองงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เอาลงไหวปะเนี่ยโอ้โห ปรับ อ๋อ ฝั่งนี้ยัง <laughs> อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนค่อยๆค่อยๆ
ทดลองทดลอง อุ้ย
โอ้โห
อ๋อ มีอะไรมาด้วย
พักแขน หนักไหม
อ๋อ
อ๋อโหถึงว่าหนัก ชุดปรับระดับ เรียบร้อยในกล่องครับ มีเท่านี้ ออกมาหมดแล้ว พักแขน เบาะนั่ง พนักพิง แกน แกนพื้น แกนล้อ เบาะ
นะ
ครบนะตัดแกะต่อ
แกะอันนี้ออกก่อน
ชุดปรับระดับสูงต่ำ น่าจะอยู่กับล้อ ถ้าล้อไม่มีทำไงวะเนี่ย อ๋อ
โอ้โห
น็อตพร้อมเครื่องมือครบ
เอาแล้ว
ให้หกเหลี่ยมมาให้แหวนรองให้น็อตมาครบเลย
โอ้โห อะไรบ้างแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โอ้หล่น
ล้อ
ล้อ
ล้อนี่จะต่อเข้าไปเลย
อันนี้หนัก
หนักใช่ นี่จะเป็นชุดปั๊มปรับระดับสูงต่ำ
เออ
เหนื่อย
<laughs> แค่รื้อก็เหนื่อยแล้วอะ จะเสร็จไหมวันนี้เก้าอี้เรา
จากอะไรก่อน
ค่ะ อันนี้น่าจะใส่ได้เลยแหละ
ล้อ
ถ้าจะไม่รอดนะ เออ
โห ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่ง่ายมาก อุ้ย ข้างล่างด่า อันนี้ไม่ง่ายแฮะ
ฮะ
ไม่ลงอ่ะ
สุดแรงที่ผู้หญิงตัวคนนี้จะทำได้
เออ
เออ ไม่ใช่ มีเปล่า
ไม่รู้สิ ดูก่อนนะ ไม่มีหรอก
ไม่มีอ่ะ
เหมือนประมาณว่าต้องไปซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วมั้ง
อ๋อ โอ้ถ้าเกิดทำได้เนี่ยถือว่าง่ายมากนะครับ
อืม
เพราะว่าแรงน้อยเหลือเกิน ไหน ล้อเสร็จ
ต้องโชว์
โชค
แย่งทำทำไมเนี่ย แล้วก็ตัวนี้
ที่ครอบอันแรก
มันต้องอย่างนี้
อ๋อ ใช่ เป๊ะ
อือฮึ เอาเบาะมา
ถึงกับร้องหู
มัน มันยากตรงมันหนักนี่แหละ
ครับ ตอนนี้กำลังเลือกน็อตอยู่ เดี๋ยวช่วยจับ มันต้องมีคนช่วยจับ
อย่างนี้ถูกไหม แล้วรูนี้มีไว้ทำไมอ่ะ
หมุนมือก่อนค่ะ ก่อนที่จะใช้เฮกอะหมุนมือเข้าไปก่อน ยังไม่จะตรงรูไหม
ไม่ตรง
ทำให้มันตรงสิ ยังไม่ต้องแน่น เอาแค่อยู่ ตัวต่อไป ผ่านไปจะสามสิบนาทีแล้ว เอาละครับ ตอนนี้ก็ใส่ที่วางมือเรียบร้อย กำลังเรียบเรียงน็อต ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ออกแรงนิดหน่อยแต่ก็พอได้อยู่
ก็อันนี้มันให้หันขึ้นเนี่ย
เออ ถูกแล้วแค่นั้น นั่นน่ะฟอนต์ตัวหนึ่ง
มันไม่เข้าอ่ะ
อะไรอ่ะ เออ
ทำไมมันเหมือนมันแน่นจัง
โอเค โอเค นี่ งั้นเดี๋ยวหาไปขอเวลาไขแป๊บนึง เอาไว้ครับ ขันมา ห้านาทีแล้ว ยังไม่ถึงฝั่งฝันเลย
แน่นมากอ่ะ
หนูไม่มีแรง ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันนี้ก็น่าจะแน่นแล้วแหละ
เอานี้ก่อน
อันนี้ก็แน่นแล้ว
ไงต่อ
เอาใส่นี้
ใส่เลยอ่ะ ไหวเปล่า ลองลอง ถ้าไม่ไหวไปช่วย
โห หนักอ่ะ จะไม่ไหวก็ตอนนี้แหละ
นั่ง
จะถล่มไหม
ไม่ถล่ม
ไม่เห็นลงเลย
ต่อไงต่อ
อันนี้ก็ใส่น็อตเหมือนกันสอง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 
ใส่น็อตด้วย อ๋อ เห็นแล้ว
ใส่น็อตแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนเดิมอ่ะ
อย่าพึ่ง
เอาอันเล็กไว้ตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวคือ มันน่าจะต้องใช้สี่อัน
ฝั่งละสอง แล้วแมวมาสาม
แล้วทำไมมันมีแค่นี้อ่ะก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวน็อตไม่พอเหรอ โอ้มันมี spare มาให้ แต่ว่า spare เนี่ยแหละ เกือบแล้ว แพ็คน็อตมาไม่ครบครับ ขาดไปตัวหนึ่งดีนะเขามีน็อต spare มาให้ เอายกมาตั้งบอก นี่ ผมก็จับโอ้โหท่า เป็นช่างแล้วมีสั่งเรานิ่งๆด้วยครับ แต่มันง่ายกว่าทุกอันเลยวะเนี่ย โอ้ ง่ายอย่างนี้ทุกอันก็จบใช่ไหม โอ้
อันนี้เหมือนไม่ค่อยตรง
ผล เรียบร้อยครับ งานยากก็เสร็จแล้ว ใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง เหลือแต่งานง่าย นี่นี่ โอ้โห เสียบเสร็จ
ชึบ
บริบูรณ์สำหรับเก้าอี้
เดี๋ยว
gaming ครับ ที่ซื้อเนี่ย ไม่ใช่เพราะเป็นแฟนคลับหรือตามกระแสอะไรนั่นเลย ไปเซียมาแล้วเจอสีชมพู แล้วเกรดถูกใจมาก พอลองนั่งปุ๊บถูกใจกว่าเดิม พอไปถามราคา คือเราเจอที่แบบเราถูกใจอะดูดีอะแต่ราคาเนี่ย เก้าพัน หมื่นทั้งนั้นเลย มีตัวนี้ครับ พอเรานั่งแล้วถูกใจด้วย แล้วราคาเนี่ยบอกเลย ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ Lazada จัดอยู่ แปดพัน กว่า ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราคาหน้าเว็บ jib ออนไลน์นะ แต่ขอเล่าก่อน ผมถูกใจเก้าอี้ตัวนี้ไว้ใน jib ออนไลน์เป็นเดือน โทรไปถามโคราช โทรไปถามที่ไหนที่มีของบ้าง เขาก็แนะนำให้โทรติดต่อ jib สำนักงานใหญ่ ผมก็โทรไปถามมันก็เหมือนจะไม่มี แต่วันหนึ่งเนี่ยเกตนี่แหละโอ้สไลด์ได้ด้วย
อ๋อ
วันหนึ่งยืนเกตเกิดตื่นขึ้นมา แล้วนึกเข้าไปดูดีกว่า พอเข้าไปดู เฮ้ยแม่งมีของให้สั่งได้อะก็สั่ง พอกดสั่งจ่ายเงิน เอาบิลอะไรโอนให้เขาเสร็จ ของไม่ได้มาภายในสามชั่วโมงเหมือนโฆษณานะครับ อันนี้
ไม่ช่วงนี้มันโควิดด้วย
ปรากฏว่าของหมดมีตัวเดียว คือเข้าไปดูหลังจากนั้นไม่มีอีกแล้ว out of stock out of stock ตลอด แต่ก็ได้จนได้ครับสำหรับ Pinku notori ที่สำคัญสุดครับ นั่งสบายประกอบง่าย ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ประกอบได้ เราต้องทิ้งท้ายไปกับเก้าอี้สวยๆตัวนี้ครับ Pinku notori ไปแล้ว บ๊ายบาย